ผม Chanathip Songkrasin นักฟุตบอล BG ปทุมยูไนเต็ด อยากให้ผมพูดถึง 7 ฤดูกาลในการเล่น J.League ผมรู้สึกขอบคุณโอกาสที่ผมได้ไปเล่นอยู่ที่นั่นนะครับต้องขอบคุณตั้งแต่ BC เทโรเลยดีกว่าขอบคุณเมืองทองนะครับ ที่ให้โอกาสผมเนี่ยแหละ เป็นเด็ก ที่มีความใฝ่ฝันนะอยากเล่นฟุตบอลอาชีพจนมี ความใฝ่ฝันว่า เราอยากไปเล่น J.League ตั้งแต่ตอนเด็กในวันที่ผมได้ รู้ว่า จะได้ contract ยืมตัวไปอยู่คอนซาโดเรซัปโปโรเนี่ยจริงๆแล้วผม แค่ได้ไปเล่น J.League อะตอนนั้นแค่ไปทีมไหนก็ได้อะ เรารู้สึกว่า ฝันอาจจะเป็นจริงแล้ว ผมว่าการไปเล่นอยู่ J.League ครั้งแรกเป็นอะไรที่ น่าจะเป็นความกดดันที่สุดแล้วครับ เพราะว่าก่อนไปเราก็รู้สึกว่า ก็มีทั้งคนแบบประหม่าในตัวเราหรือว่าแม้กระทั่งเพื่อนร่วมทีม หรือแม้กระทั่งคนดูใน J.League หรือว่าคนไทยตามทุกคนก็คง ไม่เชื่อว่าผมจะเล่นได้แต่สุดท้ายแล้ว ผมก็สามารถพิสูจน์ให้ตัวเองแล้วพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่า ผมสามารถเล่นอยู่ใน J.League ได้ที่เป็นลีกอันดับหนึ่งของเอเชีย ที่เจไปคอนซาโดเรซัปโปโรเป็นเมืองฮอกไกโดซัปโปโรใช่ไหมครับเป็นเมืองหนาวที่สุดในญี่ปุ่น เหมือนจะมีนักข่าวถามเจว่า คือการที่มาเล่นอยู่ซัปโปโรไม่กลัวหนาวเหรอผมก็เลยตอบกลับไปว่า แล้วที่เขาอยู่กันน่ะเขาเป็นมนุษย์หรือเปล่า ตอบไปคำนี้เขาบอก ใช่พวกเขาเป็นมนุษย์ผมก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเขาหนาวผมก็หนาวเหมือนกันเขาร้อนผมก็ร้อนเหมือนกันสุดท้ายแล้ว มันก็เป็นวิถีชีวิตที่ คล้ายๆกันแรกๆเราอาจจะยังไม่ชินแต่พอเราอยู่ไปอ่ะมันกลายเป็นว่าร่างกายอ่ะเราก็จะปรับอุณหภูมิร่างกายไปตามกับ ชีวิตที่เราอยู่หนึ่งอย่างคือ โภชนาการ ค่อนข้างที่สำคัญของนักกีฬาญี่ปุ่นเขาไม่กินเผ็ดเขาไม่กิน เปรี้ยวเขาไม่กินเค็ม เขาจะมี balance ในการกินของเขาเขาจะค่อนข้างที่จะ sensitive กับการกินมากครับไปอยู่เราได้เรียนรู้ในวิธีความคิดของคนญี่ปุ่น วิธีการใช้ชีวิต วิธีการ เล่นฟิตเนสการเล่นฟุตบอลของเขาว่าเป็นยังไงสุดท้ายแล้วเราก็มา adapt ปรับเปลี่ยนทั้งมุมมองความคิด ความเป็นมืออาชีพของตัวเรา และเรื่องสำคัญที่สุดของญี่ปุ่นคือเรื่องเวลา พอเขารู้สึกว่าเวลาเป็นสิ่งที่ทุกคนมีเท่ากัน ถ้าเวลาเรายังไม่สามารถรักษาเวลาได้สุดท้ายคุณก็เป็นคนที่ใช้ไม่ได้ วันแรกที่ผมได้ลงให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนผมติดทีมชาติไทยครั้งแรกเลยครับ ตื้นตันแล้วก็ตื่นเต้น คิดในใจว่าเราจะลงไปจะเล่นได้หรือเปล่าวะ ฟุตบอลมันไวมาก การได้ลงไปเล่นนัดนั้นผมอยากจะบอกกับทุกคนเลยว่าวันนั้นเป็นวันที่ผมน่าจะตื่นเต้น ที่สุดเลย มันตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นไปพร้อมกับความภูมิใจ ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยดีกว่าคือ ไม่เคยคิดว่าจะ ได้รับรางวัลแบบทั้ง MVP โดม ทั้ง11ผู้เล่นยอดเยี่ยมของ J.League ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันคงยากมากๆกับแค่11คนแต่ได้นักเตะยอดเยี่ยมของ J.League ซึ่งเป็นลีกอันดับหนึ่งของเอเชีย ก็ถามว่ามันก็คงเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตหนึ่งของผมเลยแหละ ก็ต้องรู้สึกขอบคุณ โค้ชมิชานะครับ ขอบคุณเพื่อนร่วมทีม ที่ ทำให้ผม ได้ประสบความสำเร็จ 5 ฤดูกาล ที่ซัปโปโรครับ แน่นอนว่า เหมือนเป็นบ้าน อีกหลังหนึ่งของผมเลย ให้โอกาส ให้ความสามารถที่ทำให้ผมพัฒนาขึ้นครับ ให้ ผู้คนยอมรับ ผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ผมตอบ สั้นๆประมาณนี้ครับเพราะผมรู้สึกว่าเขาให้ทุกอย่างสำหรับผม สำหรับ การที่ผมย้ายจากซัปโปโรไป คาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับซึ่ง ดีลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกิด ในตอนที่ผมเล่นซูซูกิคัพปี 2022 ค่อนข้างที่จะไวมากแล้วก็มีเอเย่นผมซึ่งเป็นบริษัท FPS นะครับ เขาก็ได้ สอบถามมาว่ามีคาวาซากิฟรอนตาเล่ ยื่น offer มาสนใจไปไหม ก็อย่างที่ผม อยากจะบอกว่า ทีมใหญ่อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นผมก็ตอบโดยที่รู้สึกว่าก็ไม่ได้แบบลังเลอะไรก็ตอบว่าแน่นอนว่าอยากไปเพราะผมเชื่อว่า offer เนี้ย มันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้บ่อยๆ จริงๆ ผมรู้สึกกดดันมากกดดันมากจริงผมไม่คิดว่า คนญี่ปุ่นแล้วเป็นทีมใหญ่จะเอาเงิน มาซื้อผมกับแค่นักฟุตบอลไทยคนหนึ่ง มูลค่าที่สูงที่สุดในเจลีก ผมไม่เคยเสียใจกับสิ่งที่ผมเลือก ถ้าวันนั้นผมไม่ก้าวที่ออกมา เชื่อปะ ผมก็จะไม่เคยรู้ว่า ฟุตบอลอีกแบบหนึ่งเป็นยังไง ผมก็จะไม่เคยรู้ว่า สถานการณ์ที่ผมเจอเป็นยังไง แต่ผม ไม่เคยเสียใจที่ผมเลือกทางเดิน มันยากตรงที่ว่า ผมมาอยู่ทีมที่เขาเป็นแชมป์มากกว่า ผมมาอยู่กับ องค์ประกอบรอบข้างนักฟุตบอลที่เขาได้แชมป์มาอยู่กับโค้ชที่ได้แชมป์มา สิ่งที่มันยากก็คือว่า เราอะ เป็นนักฟุตบอลที่เราไม่เคยได้แชมป์ไงครับ เราก็ต้องสู้ในทุกๆวันนะครับในการซ้อมในการลงเล่นทำยังไงเราถึงจะได้เล่นตลอด ทำยังไงถึง เราจะพิสูจน์ตัวเองให้เราได้ลงเล่นทุกนัด แต่ถามว่าผิดหวังในตัวเองไหมผมผิดหวัง ที่ผมไม่สามารถทำในสิ่งที่ ตัวเอง ทำให้ดีกว่านี้ได้ แน่นอนว่าถามว่าล้มเหลวไหม มันก็คงล้มเหลวแหละ กับคาวาซากิฟรอนตาเล่แต่ถามว่า7ปีผมอยู่มาผมล้มเหลวไหมกับการที่เล่นเจลีก ผมว่าผมก็คงไม่มีอะไรที่ต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้ว จริงๆมันไม่มี การที่จะย้ายกลับมาอยู่ที่ไทยในหัวเลยนะ ไม่มีเลยผมบอกตรงเหตุผลจริงๆมันเกิดขึ้น คือ ปีนี้คือทีม ในช่วงที่ชนะครับ เราก็รู้สึกว่ายินดี แต่ในวันที่ทีมแพ้ และแพ้ติดๆกัน แล้วเราก็รู้สึกว่า เราเป็นตัวสำรองใช่ไหม มันก็จะมีเกมอุ่นเครื่องกับ ชุดสำรองกับทีมอื่นของทีมใหญ่ๆเราก็โชว์ฟอร์มดีนะ แต่ทีมเราอะไปแพ้3นัดติด แพ้แบบ4นัด5นัดแล้ว แต่ทำไมยังไม่ใช้กูอีกวะ มันก็มีคำถามในใจ จนรู้สึกว่ามันมีแมตช์นึง เป็นแมตช์ลูวันครับ ผมอะ ก็ แบกกระเป๋าอะ มา ใส่เสื้อผ้าของทีมมา แล้วก็ไปซ้อม คิดในใจว่าวันเนี้ย กูต้องเล่น เพราะมันเป็นบอลถ้วยเพราะมันเป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่ชุดสำรองต้องเล่นใช่ไหมครับประกาศชื่อมาผมไม่มีแม้กระทั่ง ชื่อสำรองอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่า ผมไม่ทนแล้ว ผมว่าผมก็ทนมาพอสมควรแล้วแล้วก็ ผมไม่เคยที่ซ้อมแล้วงอแงกับโค้ชทุกอย่างผมเป็นมืออาชีพหมด ทางสโมสรก็ ผู้ใหญ่สโมสรที่เป็น GM อ่ะก็เรียกเจไปคุย เรียกผมไปคุยว่า ทุกอย่าง มันเป็นยังไงทำไมถึง อยากย้ายออก เขาอยากใช้ชนะอยู่นะอะไรเงี้ยคือ และทุกคนที่เนี่ยก็ชอบชนะหมดอยากใช้ชนะจริงๆ ผมก็เลยเหมือนบอกเหตุผลนะในสิ่งที่เราอะ คุยไม่ใช่ว่าเราใช้อารมณ์ว่าเราแม่ง ต้องออก มันไม่ใช่เหมือนกันคือคุยด้วยอารมณ์และเหตุผลในแบบ ที่ผู้ใหญ่เขาคุยกันว่า ผมบอกว่าผมอายุผมก็เริ่มเยอะขึ้น ผมเป็นนักฟุตบอล คือตอนนี้ทุกคนคิดว่า อยู่ญี่ปุ่นสบาย รับเงินเดือน ซ้อมสบาย คนเหล่านั้นเขามองภาพภายนอกใช่ไหมแต่ภายในผมเป็นนักฟุตบอล ผมอยากเล่น ผมอยากเล่นให้ทุกคนได้ดู แต่ผมไม่ได้เล่น ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเสียเวลาอยู่ตรงนี้แล้ว ผมอยากเล่นฟุตบอล มากกว่าก็เลยคุยแล้วก็ เขาบอกว่าทนอีกนิดได้ไหมอะไรเงี้ยถ้า ยังไม่ได้แบบเล่นอีกหรือว่ายังไม่มีอะไรแบบอยากให้ชนะแบบอยู่ให้สุด ตอนนี้เหมือนแบบ เรายังไม่สามารถแบบ ทำให้ชนะเป็นชนะได้เหมือน อาจจะเป็นด้วยระบบทีมอาจจะเป็นด้วย มีความเกรงใจของชนะอยู่ในทีมมันอาจจะทำให้ชนะไม่ได้เป็นชนะแบบที่ชนะเป็น วันที่ ทุกอย่างมันใกล้จะเริ่ม ปิดดีลนี้ลง โค้ชก็มาคุยกับผม ประมาณ2 ชั่วโมงอะไรเงี้ย คือ โค้ชโอนิกิเนี่ย ตั้งแต่ผมมาอยู่ปีครึ่งเนี่ย ผมเป็นคนเดียวที่เขาคุยกับผมบ่อยที่สุดในการเป็นนักฟุตบอล เพื่อนในทีมก็บอกว่า เฮ้ยมึงรู้เปล่าว่าโค้ชอะ ไม่คุยกับใครเลยนะเว้ยแต่เขาคุยกับมึงมากที่สุดเลย คือผมกับโค้ชอะไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ก็คุยกันด้วยเหตุผลเหมือนเดิม ผมบอกว่าโค้ช ผมไม่ได้เกลียดโค้ชเลย ในวันนี้ที่ผมต้องออก แต่ถามว่าผมโกรธโค้ชไหมผมบอก ในการเป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งอะ มันมีอารมณ์โกรธโค้ชอยู่แล้วครับ ผมก็เลยพูด คือผมก็เป็นคนพูดตรงนะแต่ว่ามันก็ออกมาด้วยพร้อมเหตุผลผมก็บอกว่าโค้ชครับ ทีมชนะ ผมอะยินดีกับทีมเสมอแต่ทีมแพ้ แต่ผมอะพร้อมแล้วผมพร้อมมากแล้วนะ ผมอยากเล่นมากแล้วนะ แต่ผมยังไม่ได้โอกาสนั้นที่ได้เล่น โค้ชเขาบอกว่า ขอโทษ ที่เขาอาจจะคิดเยอะไป ขอโทษชนะที่ ไม่สามารถให้ชนะลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมออะไรเงี้ย เขาบอกว่าเขารู้สึกเสียดายในทีมเนี่ยเทคนิคที่แบบดีที่สุดอะสำหรับเขาเลยมีอยู่3คน มี อากิฮิโร่ อินากะเรียวตะโอชิมะแล้วก็ Chanathip Songkrasin ผมก็คิดในใจว่าถ้าผมดีขนาดนั้นทำไมไม่ให้ผมเล่น คือเขาก็จะมีสไตล์ของเขานะในการเล่นระบบของเขา เขาบอกว่าผมอาจจะยังเล่นเกมรับที่ ยังไม่ดุดันมากพอในสิ่งที่เขาต้องการอะไร ผมก็บอกกับโค้ชว่า วันนี้ผมอาจจะออกไปแต่ผมยัง respect โค้ชอยู่ผมยังขอบคุณโค้ชอยู่ ผมไม่ได้เกลียดโค้ชจริงๆ <laughs> คือโค้ชก็ถามจริงๆใช่ไหม แล้วเขาบอกเขาจะไปเมืองไทยได้อยู่ใช่ไหม เขาจะไม่โดนแฟนคลับ ชนะแบบจัดการใช่ไหม เขาบอกว่า เขารู้ว่าชนะกดดันแต่เขาก็พยายามบอกว่าชนะอย่ากดดันตัวเองนะ แต่เขาก็พูดมาคำหนึ่งว่า เขาอะ ไม่เคยเป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนชนะ เขาไม่รู้หรอกว่าชนะ ต้องแบกรับความกดดัน แบบไหน เพราะเขาไม่เคยรู้สึกแบบนั้น ผมก็เลยบอกว่า ผมแบกรับมาก ผมบอกว่า เป็นชนาธิป จริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ ผมต้องแบกรับ ความคาดหวังของคนไทยแบกรับความคาดหวังของคนญี่ปุ่น แต่ผมมาอยู่เนี่ยผมไม่สามารถทำได้ ผมไม่สามารถลงเล่นสม่ำเสมอได้ มันเป็นสิ่งที่ผมก็แน่นอนว่าผิดหวังในตัวเองครับ แล้วผมก็บอกเขาว่าผมไม่เคยเสียใจนะที่มาอยู่ที่นี่ แล้วผมก็ขอโทษเหมือนกันที่ผมไม่สามารถช่วยทีมได้ และโค้ชเขาก็บอกว่า แล้วชนะคิดจะ อยากจะกลับมาเล่นที่นี่อีกไหม ชนะอยากให้ชนะอยู่ต่อ ปีหน้าอาจจะดีขึ้นก็ได้ ผมก็เลยบอกกับโค้ชว่า ผมอยากกลับบ้าน ผมอยู่ญี่ปุ่นมา7 ปีแล้วครับ ผมอยากกลับบ้านแล้ว ก็ บทสนทนามันก็จบ ผมก็ออก ก่อนจะเดินออกจากห้องก็กอดกันอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็บอกว่า อยากให้ชนะกลับไป มอบแรงบันดาลใจให้กับ นักฟุตบอลไทยแล้วก็ตอบแทน การเล่นของที่ชนะอยากจะเป็นแล้วก็ ชนะต้องจำไว้ว่า ถ้าชนะเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขอะ และชนะเล่นอย่างมีความมั่นใจอะ ไม่มีใครเก่งเท่าชนะเลย นั่นคือบทสนทนาสุดท้าย ที่วันนั้น2 ชั่วโมงได้ก่อนออกจากห้องไปอะ มีคนถามผมว่า วันนี้ที่มึงอะกลับมาอยู่ กับ BG แล้วอะมึงเคยอยู่คนเดียวแล้วเคยคิด ทบทวนไหมว่า ถามกับตัวเองว่ามึงเสียใจไหม ที่มึงกลับบ้านเรื่องตลกก็คงเป็น พี่อุ้มโทรมาตอนเที่ยงคืนนี่แหละแล้วก็คุยกับพี่มุ้ยคุยกับพี่ตัง และคุยกับเซฟสุพนันอะไรอย่างเงี้ย พี่รู้ไหมว่ามีแต่คนบอกว่าผมอะ หมดความมั่นใจตั้งแต่เล่นเจลีกจนไม่ได้ลงแล้วมาเล่นทีมชาติอะแต่ผมรู้สึกว่า นี่คือผมอะ คือคนที่ผมอยากจะเป็น